Koomi โยเกิร์ตดูดได้สัญชาติออสเตรเลีย สวัสดีค่ะ วันนี้กล้วยอยู่ที่เซ็นทรัล udonthani ค่ะ จะดื่มอะไรทั้งทีก็ต้องดีกับสุขภาพใช่ไหม ที่เซ็นทรัลมีร้านเครื่องดื่มเปิดใหม่ แล้ววันนี้กล้วยจะพามากันที่ร้านนี้ค่ะ Koomi udonthani
อยากกินโยเกิร์ตออสเตรเลียแท้ๆต้องมาที่ Koomi ถ้าอยากเรียนดำน้ำกับครูใจดีและสนุกจังนี้ มาเรียนดำน้ำที่โรงเรียนสอนดำน้ำอุดรสกูบ้า at โรงแรมประจักษ์ตาดีไซน์โฮเทลนะครับ ร้าน Koomi ร้านดังปังเรื่องโยเกิร์ตเขามีหลายสาขาในประเทศไทย เพิ่งมาเปิดสาขาใหม่ที่เซ็นทรัล udonthani การันตีด้วยโยเกิร์ตจากออสเตรเลีย แล้วที่นี่นะทุกคนนอกจากการันตีด้วยโยเกิร์ตสายพันธุ์ดีแล้วทุกเมนูผลไม้เนี่ยเขายังใส่ผลไม้สดอะโวคาโดก็สดมะม่วงก็สด น้ำแข็งก็สด พอปั่นแล้วก็จะได้โยเกิร์ตผลไม้สดๆน่าทานแบบนี้
สำหรับโยเกิร์ตที่นี่นะคะ มีให้เลือกทั้งแบบสมูทตี้และแบบไอติม soft serve ค่ะ เมนูสมูทตี้นะคะ มีท็อปปิ้งให้เลือกเยอะเลยค่ะ แต่ที่กล้วยเลือกมาแนะนำวันนี้มี 4 ท็อปปิ้งที่อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ชิมกันค่ะ
เอานั่นนั่นนั่นดูดก่อนอีกแล้ว
ก็อยากชิมอ่ะ น่ากินทั้งนั้นเลยสี่เมนูที่กล้วยอยากแนะนำ Koomi ปีโป้ Koomi มะม่วง Koomi ข้าวโอ๊ต อันนี้เป็นทอเล็กนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าไม่สะใจสั่งทอใหญ่เลย Koomi อะโวคาโด แถมมาด้วยรสใหม่ล่าสุด Koomi โอริโอ
บอกไว้ก่อนเลยนะโยเกิร์ตที่เนี่ยเลือกความหวานได้จะหวานธรรมดาหวานปานกลางหรือถ้าใครหวานอยู่แล้วเนี่ยจะไม่หวานเลยก็ได้
ใครจะคิดว่าโยเกิร์ตกับโอริโอเข้ากันมากเลยค่ะ และนี่ Koomi อะโวคาโดเขาใช้อะโวคาโดสดๆ ถึงครึ่งลูกชนะ วิละมุนมาก ๆ เลยค่ะ อันเนี้ยปกตินะคะ กล้วยเป็นคนชอบกินอะโวคาโดอยู่แล้วค่ะ เพิ่งรู้ว่าโยเกิร์ตปั่นแล้วใส่อะโวคาโดเนี่ยมันเข้ากันมาก ๆ เลยค่ะ
และอะโวคาโดที่นี่เนี่ยนะครับจะเป็นพันธุ์แฮสที่นำเข้าจากนิวซีแลนด์
และแก้วนี้เลยค่ะ โยเกิร์ตปีโป้เมนูโปรดของเด็กๆค่ะ บีบ๊อบเอาไปชิมสิลูก เคี้ยวหนึบเคี้ยวหนึบต้องมาลองค่ะ
อันนี้ปีโป้นำเข้าด้วยไหม
ปีโป้นำเข้าตู้เย็น และแก้วนี้เลยค่ะ โยเกิร์ตมะม่วง มะม่วงเนี่ยเขาใช้มะม่วงน้ำดอกไม้ด้วยนะ อร่อยอ่ะวิหอมมากเลยค่ะ และแก้วนี้เลย Koomi ข้าวโอ๊ต
โอ๊ตปราโมท
ไม่ใช่ข้าวโอ๊ตธัญพืชค่ะวิมันเหนียวเหนียวหนึบหนึบอร่อยดีค่ะ Koomi มีให้เลือกความหวานทั้งหมด 3 ระดับนะคะ แต่ที่กล้วยเลือกมาวันนี้เป็นหวานปานกลางค่ะ แต่ถ้าหากว่าใครเนี่ยที่อยากจะชิมเนื้อโยเกิร์ตแท้ๆเนี่ยก็เลือกไม่หวานเลยได้นะคะ กล้วยแนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบกินโยเกิร์ตนะคะ พลาดเมนูเด็ดๆจาก Koomi ไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเนื้อโยเกิร์ตเขานะคะ หอมหวานมันแล้วก็เป็นโยเกิร์ตนำเข้ามาจากออสเตรเลียค่ะ มาแล้วไอติม soft serve Koomi ในรูปแบบถ้วย
นอกจาก Koomi ที่เป็นโยเกิร์ตปั่นกินกับผลไม้แล้วยังมีไอศครีมโยเกิร์ตอีกด้วย
อุ้ย อร่อยอ่ะพี่บูม และสำหรับไอติม soft serve แบบถ้วยนะคะ เลือกท็อปปิ้งได้สูงสุดถึง3ท็อปปิ้งค่ะ แล้วก็ท็อปปิ้งที่กล้วยเลือกมาในวันนี้นะคะ มีปีโป้มะม่วงแล้วก็ว่านหางจระเข้ว่านหางจระเข้กินกับโยเกิร์ตเข้ากันมากเลยค่ะ Koomi มี soft serve แบบโคนด้วยนะ รับเสร็จก็ไปเดินช้อปปิ้งกันได้ต่อเลยค่ะ
นะเอานั่งกินเฉยเลยมาปิดวิดีโอ
กินก่อนได้ไหมใครที่อยากจะมาตามรอยกล้วยมาชิมเมนูอร่อยๆจาก Koomi นะคะ มาได้เลยค่ะ Koomi นะคะ อยู่ในเซ็นทรัล udonthani ค่ะ ชั้นใต้ดินอยู่ติดกับบันไดเลื่อนอย่างนี้เลย และสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องกินเรื่องกล้วยให้กล้วยพามากินที่ Koomi udonthani ค่ะ เฮ้ยพี่บูมยังไม่จบ สำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วนะคะ อย่าลืมเข้าไปกด subscribe ในช่อง YouTube และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ และตอนนี้ก็มี TikTok แล้ว และสำหรับวันนี้คลิปจบแล้วไปได้เลยค่ะ